ลึกเลย
อะไรจะดูเนื้อด้วยเหรอหรืออะไร
ชมใช่ไหม
ร้องแต่เนื้อ
ว้าว
คนต้องมากมายเป็นหมื่นล้านคน แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
เคยฟัง
ฉันไม่รู้รักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริงและเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ก็พอ
โอ้
โอ้ ท่อนท่อนโซโล่ขอสบตานะสบตานะ
เออ
สบสบตามองตาหน่อยฮะเราโซโล่
เขินว่า
เขาพร้อมแล้ว
มองตาหน่อยฮะ
เข้ามาอีกไม่เห็น
มองมองตาหน่อยฮะมองตาหน่อยครับ
เออ
โซโล่พอจบโซโล่ร้องแล้วก็หน้าค่อยๆ close up นะฮะค่อยๆ close up ค่อยๆแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกาหลีอยู่เกาะนามิ
ก่อน เฮ้ยแต่ผมไม่กล้าร้องเลยเสียงเขาดีมาก
เฮ้ย
ว่าว่า ดีอะไร
โอ้ my god ไม่ไม่ร้องละ
อ่ะเป็นไข้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ว่าอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไร จะไม่มีวันที่จะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แล้ววันเวลานำพาจนเรา
แพทริกมองหน้านะแพทริกมองหน้าหน่อยฮะ รบกวนสบตานักร้องเลยครับ
ได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
อ่า เข้าเข้าเข้ากล้องแคบกล้องแคบนะกล้องแคบนะเข้าเข้าใกล้หน่อยใกล้หน่อยกล้องแคบแล้ว
ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
เข้าเลยนะเข้าเลยนะ
และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ก็พอ
ฉากต่อไปนะครับพระเอก้จับมือนางเอกขึ้นมานะฮะ
โอ
ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม
จับมือขึ้นมาครับนี่เป็นไงโอ
จนวัน้ที่เธอได้เปลี่ยนมันไป
นี่เป็นไง
เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม
เฮ้ยทำหน้าเขินนะสิหน้าเขินหน่อยหน้า
ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
วู้
โอ้โห
ว้าว Oh my god
เอาละ
I'm in love
คุณเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
เอาละ เอ็นเลิฟ
<laughs> ฮะ
คุณจะร้องไห้เหรอ
ไม่คือแบบว่าเสียงเพราะมากเลย
นี่แหละ
คุณจะร้องไห้อ่ะ
นี่
รู้ได้ไงแต่มันจะร้องไห้
มันเป็นนักแสดงมองตาก็รู้แล้ว
จริงเหรอ
เออ
เอาละ
จริงปะล่ะคุณเหมือนแบบตื้นตันมันคออยู่ข้างใน
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผม นี่
มองตาก็รู้แล้ว
มันทุ้มอยู่ในใจ
คุณไหนคิดเพลงคุณเลย
เฮ้ย
เอาละ เมื่อกี้เจอโรแมนติกอะแล้วเจอ
ขอบคุณทุกคนอนุเขินมากเลย
เจอเมทัล
ไม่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  โห
พอแล้ว
ไม่ต้องกลับไปฟังนะเพลงนี้ต้องกลับไปฟังนะพี่แพทริกอะต้องกลับไปฟังเพลงนี้
โอ้ยไม่สบายด้วยนะ
เพลงเนี้ยเคยเคยได้ยิน
อืม
เออ
แต่ว่าเพิ่งจะมาฟังเนื้อจริงๆตอนที่เบสร้องนั่นแหละ
อ่าเบสตั้งใจร้องไห้เลยนั่นน่ะ
อ่า
โอ้ย
จริง
เอาแล้ว
ว้าว
มีพลุจุดพลุด้วย
ไม่พูดด้วย
โอ้จุดพลุ
ต่อไปกี่ออเดอร์นะหกร้อยพี่แพทริกจะร้อง
หกร้อยเอาแล
เฮ้ย
้วเอาแล
อันนี้ไม่ได้พูดเลย
้ว เฮ้ย
ไม่หรือว่าหรือว่าร้องเพลงคู่กันเดี๋ยว
อันนี้มัน
ลองด้วยกันลอง
ไปช่วยเดี๋ยว
ทำเพื่อ
ด้วยกันลอง
ไปช่วยเดี๋ยว
แฟนคลับทำเพื่อ
ด้วยกัน
ไปช่วย
แฟนคลับหน่อย
เดี๋ยวไปช่วย
สี่สิบ
โอมเพลงอะไร
เดี๋ยวไปช่วย
ขี้หึงไงขี้หึงไง
ไม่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 
ร้องได้ร้องได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องได้
จริงเหรอ
เออร้องได้
What the fuck โอเค
ได้ขี้หึงได้เออ
ขี้หึงขี้หึงเดี๋ยวพี่แพทริกร้องเพลงขี้หึง
แฟนคลับชอบขี้หึงอยู่แล้ว
อ่าสี่
แฟนคลับหมายถึงแฟนคลับไปขี้หึงเราสอง
สี่สิบห้าออเดอร์
อีกสี่สิบห้าออเดอร์หกร้อย
ขอไปก่อนใครขอ
ตลกละ
ขายของหน่อยขายของ
อ่ะขอขอ
ไหนเอามาเบิ่งซิเธอแกล้งหรือเปล่า เออว่ะของจริง อีกสี่สิบออเดอร์เอง
เออ ขี้หึง
ฉันไม่คิดปืนหรอก
โอเคค่ะเราก็ร้องเพลงไปแล้วนะคะก็รบกวนทุกคนนะคะกดตะกร้าข้างล่างให้ด้วย
กันแดดไงเดี๋ยวเอาไปฝากพี่
พี่แพทริกไม่มองหน้าไปเลยไปร้องเพลงให้ฟังเมื่อกี้
มอง
เขินนะเขิน
เขินไงไม่กล้ามอง
เขิน
ไม่กล้ามอง